Still dial your number, it's burning my memory. And the endless work we build it is still waiting there to see us coming back to what we were. So much younger back then, and I'm longing for what I was then. Friends that really cared.
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใช่หรือเปล่า เอาล่ะแค่นั้นนั่นแหละ เชสเราได้เขียน ส่วนที่เหลือที่เกิดขึ้นกับตำรวจให้แล้วนะ เออขอบคุณมากเลยเจ้าหน้าที่ซู เออ เจ้าหน้าที่ซูมีนักเลงในเมืองนี้แต่ทำไมตำรวจถึงไม่ได้สังเกตเลยล่ะ รู้ไหมมันทำให้ฉันน่ะกังวล เออเราน่ะได้รับรายงานสองสามฉบับเกี่ยวกับผู้หญิงที่หายตัวไปเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งเราเองก็ให้ความสำคัญกับมันเป็นอย่างมากเลย แต่การลักพาตัวนี่เองก็ยังเป็นปริศนาเลย ผู้ชายสองคนที่พูดคุยเกี่ยวกับความผิดเล็กน้อยที่พวกเขาก่อ แต่จู่ๆพวกเขาก็เข้าร่วมกับการลักพาตัว ฉันคิดว่ามันน่าจะเริ่มซับซ้อนและก็น่ากลัวแล้วละ เออบางทีมันเองก็อาจจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่พยายามที่จะเข้าแทรกซึมเข้าไปในเมืองเท่านั้นนั่นแหละ และนั่นเองก็อาจจะเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น พวกเขาทำร้ายเพื่อนของฉัน ดังนั้นฉันจึงไม่อภัยให้พวกเขาแน่นอน นี่นะ นายน่ะสามารถช่วยตำรวจได้นะ แต่อย่าใช้ความรุนแรงกับพวกเขาให้มากล่ะ เออ ฮัลโหล สวัสดี เออ เข้าใจแล้ว เออ รู้สึกว่าจะมีสองอันธพาลหายไป ซึ่งฉันเองก็ไม่รู้ว่าพวกเขาถูกฆ่าหรือหนีไปแล้ว เออ นั่นมันแย่มากเลยนะ รู้หรือเปล่า อาจารย์ อาจารย์ ผมจะต้องแก้แค้นด้วยตัวเองนะ ผมน่ะรอไม่ไหวแล้วที่จะใช้ส้นตีนพิโรธนี้จัดการพวกมัน เออเออ ฉันเข้าใจแล้วละ แต่เราเองก็หวังว่าตำรวจนั้นจะหาพวกเขาเจอ เหมือนว่าพวกเขานั้นกำลังอยู่ในทางตันเลยละ พวกเราจะต้องแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ก่อน แต่ตอนนี้ไปพักผ่อนก่อนดีกว่า ผมน่ะจะเหยียบมันด้วยเท้าของผมนี่แหละ เออ ไมเคิล ฉันต้องการความช่วยเหลือนะ โอ้ ลีโองั้นเหรอ ฉันกำลังโทรไปหานายอยู่พอดีเลย ตอนนี้ฉันอยู่ที่ออฟฟิศที่อยู่คือ อ๋ออ๋อได้ได้ได้ โอ้ ว้าว นี่ นี่มันดูดีมากเลย เออ สวัสดีนะ ฉันมาที่นี่เพื่อมาคุยกับไมเคิลนะ เออ สวัสดี คุณไมเคิลกำลังประชุมอยู่ในตอนนี้ คุณมาที่นี่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมืองั้นเหรอคะ ความร่วมมืองั้นเหรอ เออ แล้วมันคืออะไรล่ะ เออเราเชี่ยวชาญในการพัฒนาและการผลิตของผิวดูแลหน้าหรือที่มาร์กหน้านะ หากคุณสามารถจัดหาวัตถุดิบและเทคโนโลยีได้โปรดพิจารณาร่วมมือกับพวกเราด้วย ฉันสามารถโทรหาผู้จัดการได้ที่รับผิดชอบถ้าหากคุณต้องการ เอ่อที่มาร์กหน้างั้นเหรอ ผมคิดเกี่ยวกับมันอยู่พอดี เออฉันจะมาหามิเชลในวันพรุ่งนี้นะ เออแต่กรุณาบอกหน่อยนะว่าลีโอหลินน่ะอยู่ที่นี่ เออลีโอหลินงั้นเหรอ คุณคือลีโอหลินงั้นเหรอ เออใช่คุณรู้จักผมด้วยงั้นเหรอ ใช่ใช่คุณน่ะเป็นหนึ่งในนักร้องที่ดีที่สุดในมหาวิทยาลัยของฉัน แต่ฉันเคยได้ยินชื่อของคุณก็เท่านั้นเอง ฮ่าฮ่าพวกเรามาจากวิทยาลัยเดียวกันสินะ เออใช่ แต่ตอนนี้ฉันจะเรียนจบในเร็วๆนี้ ตอนนี้ฉันกำลังทำงานเป็นนักศึกษาฝึกงานที่นี่นะ ช่างเป็นเรื่องบังเอิญดีจริงๆเลย เฮ้อีวาตอนนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะมาคุยแล้วนะ นี่มันเป็นเวลาทำงาน ไม่งั้นฉันจะไล่เธอออก เออเออคุณไป เฮ้ยนี่อะคุณอะเป็นใครกัน มาที่นี่เพื่อสัมภาษณ์งานนั่นเหรอ คุณอะทำได้แน่นอน แต่ตอนนี้พวกเราไม่จ้างแก ไปซะ เออ อีวาถึงกับปฏิเสธฉันที่จะออกไปเลยงั้นเหรอเนี่ย ฉันจะใช้โอกาสนี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นชายให้เธอเห็นเอง เออสัมภาษณ์งั้นเหรอ เออตั้งแต่ฉันมาที่นี่คุณไปได้ทำการคุกคามฉันอยู่ตลอดเลย เออยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณไป ผมมีที่มาร์กหน้าที่ยอดเยี่ยมเลยละ สามารถทำให้ดูอ่อนกว่าวัยได้ และผมเองก็ต้องการร่วมมือกับคุณนี่คงจะเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับ หา ฉันไม่คิดหรอกว่านายนะจะมีอะไรแบบนั้นนะ นายต้องโกหกฉันแน่ๆเลย อ่อนกว่าวัยสิบปีงั้นเหรอ ถ้ามันทำแบบนั้นได้จริงแล้วก็ ฉันก็จะไปกินอึและออกไปจากที่นี่เลย เออ งั้นเรามาเดิมพันกันดีกว่านะครับ คุณน่ะไม่จำเป็นที่จะต้องกินอึก็ได้นะครับ เพียงแค่คุณออกไปจากที่นี่ ถ้าผมสามารถพิสูจน์มันได้นะ เออ คุณนายครับ คุณผู้หญิง คุณช่วยอะไรผมได้หรือเปล่าครับ ฮะ งั้นฉันงั้นเหรอ เออ นี่นาย จะให้ฉันลองมาร์กหน้างั้นเหรอ แต่ทำไมกันล่ะ ฉันน่ะอายุห้าสิบแล้วนะ มันไม่ได้ผลหรอก เออ ผมต้องการให้คุณช่วยนะครับ คุณไม่ต้องห่วงหรอก ผมอะไม่โกหกแน่นอน มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เลวร้ายอะไรหรอก เออ ดี เออ ผมรับประกันได้เลย ถ้ามันไม่ดีจริง ผมจะให้คุณหนึ่งล้าน เออ เออ คุณเย่ ฮะ คุณ คุณเย่งั้นเหรอครับ เออ ผมเชื่อใจในลีโอนะ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆ และไม่มีข้อโต้แย้งอะไรเกี่ยวกับเขาเลยละ เออ ผมจะไม่เข้าข้างคุณ เพราะคุณนั้นเป็นหนึ่งในผู้บริหารบริษัทนะครับ คุณไปความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักธุรกิจ อย่าผิดคำสัญญาละครับ เออ นี่ไมเคิล ฉันหวังว่าฉันจะไปหามาร์คได้นะ เออ นี่นายต้องไปหามาร์คกันเหรอ นี่นายต้องการที่จะไปหามาร์คกันเหรอ แต่เขาน่ะไม่ได้กลับบ้านตั้งแต่เกิดเรื่องนั้นแล้วนะ เออ ฉันน่ะมีเรื่องสองสามข้อที่จะถามกับเขาหน่อยนะ เขาเป็นคนที่จะรู้คำตอบนี้และให้คำตอบนี้ได้ คุณน่ะช่วยโทรไปหาเขาได้หรือเปล่าล่ะ เออ ได้สิ แต่ฉันเองก็ต้องคุยกับนายด้วยนะ มาสิ เออเอออะไรกันนี่ โอ้ โอ้พระเจ้า ว้าว เออ มีอะไรอยู่บนหน้าของฉันงั้นเหรอ เออ เออ คือ คุณ คุณเป็นใครงั้นเหรอ โอ้ โอ้ พระเจ้า นางฟ้าสายหยกนั้นให้ฉันมาแค่สองแผ่น ที่บอกว่าจะทำให้ดูเด็กลงไม่กี่ปีนี่ ฉันควรจะพูดได้เลยนะ มันควรจะเป็นสามสิบแทนที่จะเป็นสิบปีมากกว่า เออ เออ ฉันต้องการกระจก เออ เออ โอ้ โอ้ สลบไปแล้ว คุณไป คุณถูกไล่ออก เออ ไม่จริง <laughs> ลีโอ นายนี่ทำให้ฉันตกใจได้ทุกครั้งเลยนะที่เจอนะ เออ มันน่ะไม่มีอะไรที่น่าเสียดายหรอก ฉันมีเพียงแค่สองแผ่นนะ เฮ้อ นี่คุณน่ะรู้อะไรหรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าจะมีคนจ่ายกับมันให้เท่าไหร่นะ เออ ห้าร้อยหรือหนึ่งพันล่ะ หนึ่งล้านต่างหากล่ะ ฮะ หนึ่งล้านกันเหรอ นี่คุณต้องโกหกฉันแน่นอนเลย คุณน่ะไม่รู้จักพวกคนรวยหรอก พวกเขาต้องการจริงๆ คือความเยาว์วัยและอายุยืน ทำงานให้กับผม ผมจะซื้อทรัพยากรการผลิตให้และการส่งเสริมการขาย เมื่อมาร์กหน้านี้เป็นพินที่รู้จักดี พวกเขาจะรวมตัวกัน ถึงแม้ว่าจะต้องใช้เงินถึงสิบล้านก็ตาม เออ คุณสามารถรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรนี้ได้เลยนะ เออ ไมเคิล ฉันน่ะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับธุรกิจเลย แต่ฉันเองก็รู้เลยนะว่ามันจะไม่ยุติธรรมสำหรับคุณ ฉันพยายามนำทรัพยากรมาให้คุณ แต่ฉันเองก็มีเงื่อนไขอยู่หนึ่งข้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอสำหรับฉันแล้วละ ฉันจะเลือกจากแต่ละชุดของการผลิต อีกอย่างฉันต้องการซื้อโรงแรมที่ประมูลสักหน่อยนะ
Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Had my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, no react, no react. Think I'm black off his ass while I rap, about to snap, throw a jab, give a crap. We advance, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a Rhyme till I die, never lie, that's a lie. I don't try, I defy, can't deny that I'm right, yeah.
Yeah. I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it cause I'm in the zone. And you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of one to ten, what would you grade me? All this social media has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly.